มาครับ Quick Tip ครับ วันนี้นะครับในกรณีที่เราต้องการเอากระเบื้องนะครับไปวางไว้ที่หลังคา ให้แปะพอดีปวดหัวมากนะครับ วางปุ๊บมันติดไม่ติดนะครับพอดี วิธีการทำนะครับไม่ยากนะครับดูนะครับหลักการนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปดูที่ชิ้นงานก่อนนะครับ ให้ ensure นะครับว่าเรามีเส้นสีน้ำเงินขึ้นในแนวดิ่งอย่างนี้นะครับมาได้แล้วนะครับ ให้ไปที่คำสั่งครับ component แล้วเลือกไปที่ in model นะครับ เพื่อเช็คดูว่ามี component อะไรบ้าง เราจะเห็นว่ามีกระเบื้องนะครับเป็น component ไว้ตรงนี้นะครับ จากนั้นมาคลิกที่ component ของของกระเบื้องตรงนี้นะครับ แล้วไปที่ edit edit นะครับ ปรับตรงนี้ครับ glue to any เรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นมาคลิกนะครับไปที่ select ตรงนี้ครับ คลิกกระเบื้องวาง คลิกกระเบื้องนะครับ แล้วก็วาง มันจะติดที่ผนังพอดีเลยครับ แล้วเราก็ copy ได้ แล้วก็สัก สิบสอง คูณ enter เรียบร้อยครับ ได้แล้ว วางพอดีเลยนะครับ ลองดูทีครับ กดแปะ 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 กดแปะนะครับ เอาไปใช้ประโยชน์นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ ไม่งั้นนะเหนื่อยเลยนะครับ ถ้าเจองานอย่างนี้นะครับ สวัสดีครับ